สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วิวกกอกนะครับ วันนี้นะครับเรามีนัด แคมปิ้งเนาะไปตกปลา นะครับไปตากอากาศ เย็นๆช่ำๆนะครับ ที่ บ้านนาโคกุ้งเนาะเป็นหมายตกปลาไม้ใหม่นะครับ ซึ่ง เพิ่งไปเป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ ก็มี สมาชิกนะครับที่ร่วมเดินทางนะครับ นี่โอ้สมาชิกของเรานะครับ
ไปเต็มรถวันนี้รอลุ้นว่าจะพาไปไหนนะเราจะพาแอดแนนไปโผดป่า
เป็นไง อันนี้
สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่ไปเดี๋ยวจะลองดูนะว่าท้ายคลิปศิลาบอยู่บ่
ไปเล่นด้วยกัน
ครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรก
ไปครับผม เดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนนะครับ เครื่อง นี่ครับก็เตรียมเสบียงเตรียมอะไรไปพร้อมแล้วนะครับ ก็ออกเดินทาง นี่ก็สวนทุเรียนนะ
ถึกใจพะนอ นี่ก็สวนทุเรียน อุ้ยเป็นสวนผสมผสานเลยนะเนี่ยใต้เขื่อนเนี่ย มีทั้งกล้วยมีทั้งทุเรียนนะคะ ด้านล่าง เป็นสวนเป็นบ้านสวนเลยนะคะ FC เนี่ยแอดวิวก็จะทำแบบนี้แหละบ้านสวนนะคะ เป็นบ้านสวนเลย วางแผนไว้แต่ยังไม่ได้ทำนะคะ ตอนนี้
น้ำมันยังมีรถตรงนี้เลย แมนวิว
อันนี้น้ำลดไปงมหอยได้นะ ผู้ โอ้ยถูกใจแอดเตอร์ครับ วันนี้น้องออมสินก็มานะ ออมสินก็มาไหนไหนออมสิน
ในทางรถลงเยอรมันนะ
หน้าผากไปโดนอะไรมา
โหโนเลย
หัวโนเลย
รถแรงเนาะเร็วแรงทะลุหน้าบ้าน
รถแรง <laughs> เร็วแรงทะลุหน้าบ้าน
ครับ
โอ้ยหัวถลอกหัวโน่เลยพี่น้องเอ้ย
เป็นมองเงินเขาตั้งแคมป์เลยเลยมั้งครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็
มองหันหรอก นี่ครับแบบเป็น
ต้องถือของลงไปข้างล่างนะคะ
จะให้กันไปเบื้องทางรถลง
แม่น้ำ
ฮัลโหล
ตอนนี้เราก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะวันนี้เราจะมาถ่ายรูปสวยๆกันที่เขื่อนบ้านนาโคกรุงนะไม่อะไรนั่นแหละ ข้ออ้าง เราจะมาถ่ายรูปกันนะแต่ว่าบรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยเพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากทุกคน <laughs> ก็เป็นปกตินะ ที่แอดวิวก็จะมา กับแอดเตอร์ เป็นประจำนะคะ ลงน้ำลงโอ้ยลงห้วยลงน้ำพี่น้องเอ้ยอย่าให้เบาเถอะ ไปค่ะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันว้าย ทางเดินก็จะประมาณนี้นะคะดูน้องออมสิน ออมสิน ออมสินน้อย ดูออมสินน้อย <laughs> ออมสินน้อยจ๋า ไปค่ะ แล้วเราก็ลง เดินลงมาข้างล่างก่อน อึบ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  เดินลงมาข้างล่างก่อนไม่ต้องดูทางนะคะเดี๋ยว ปลาคาบแน่นอน เฮ้ย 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 จ้า จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
เอ้ยเอ้ย พวกนี้หูนะ เซ็ต
บรรยากาศได้ทุกคน
ออมสิน หงายหลังเด้อเฮ้ย
ทุกวันมันจันทร์น้อยเนาะ
เป็นไง ปลาตัวแรก
ตัวแรกปลานิล
ปลาตัวแรกปลานิลไหนอะปลา
ไซส์ขนาดนี้แหละ
โอ้
นี่ตัวที่สอง
นี่ตัวที่สอง ปลาอะไรอะ
เขาบอกว่าปลากระบอก
ปลากระบอกเหรอ
ส่วนเราก็ไม่รู้ว่าปลากระบอกคืออะไร
ไหนอะ
นี่ไง
โอ้ ไหนปลาตัวแรกปลานิล ปลานิลอยู่ตรงไหนอะ
นี่คือนี่น้ำ
โอ้บนในปลาสองตัวแล้วพี่น้อง ไม่เห็นเขาไม่เห็น เขาไม่เห็นอะ โอ้ได้ปลาสองตัวแล้วนะคะ เป็นปลานิลกับปลากระบอกนะเขาบอกกันว่าอย่างนั้น โอ้ถึงใจเพื่อนเนาะ
บ่ถือใจปานใด
บ่เป็นยัง
ปลานิล
บ่ถึงใจปานใดถึงแต่ปลานิลโอ้ย
ไหม
สร้างเว้า
ลูกพ่อสุดาใช่ไหม บอกอันนึงตับอันนึง
บ่ถึกใจแต่อารมณ์ดี ไม่ถูกใจนะคะแต่อารมณ์ดีสุดๆนะ อย่างนี้ก็ได้ด้วย
มาแต่เอาเบ็ดลงได้
กิ้วกิ้ว ดูออมสินนะคะ ไม่รู้อยากหลับไม่อยากทำอะไร นั่งเฝ้าไม่นุงไม่นอน ใครอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ อันนี้เราหรือเปล่า อันนี้เราหรือเปล่า ฮะอันนี้เราหรือเปล่าออมสิน ดูเหมือนหลานจะไม่เล่นด้วย ง่วงแล้วง่วงแล้วเราไปนอนต่อกัน วันนี้เราก็พาแอดแนนมาด้วย ไม่รู้ว่า <laughs> แอดแนนจะ เขาเรียกว่าจะสนุกไหมนะเพราะว่าผู้หญิงแบบเราก็สนุกอยู่สนุกถ่ายรูปสนุก เดินเล่นนั่งชิลนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตกปลานี่เราอาจจะไม่อินเท่าไหร่เนาะนี่พามา
เพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งแรกด้วย <laughs> ตอนนั้นวิวมาครั้งแรกนะบอกเลยว่าไม่อยากมาอีกเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ <laughs> แต่มันก็มีความสนุกของมันก็คือได้นั่งดูบรรยากาศชิลๆแล้วก็จิบอะไรเย็นๆมันก็จะชิลๆหน่อย
อืมนั่งชมบรรยากาศ
พักผ่อนนะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะรอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไว้ติดตามกัน EP หน้าค่ะ FC ตอนนี้ก็เดี๋ยว แอดเตอร์ก็กำลังมุ่งมั่นมากเลย เป็นไง
เพิ่งลงเบ็ดไป
สนุกไหม
แล้วก็ไปทำเต็นท์
ทำเต็นท์ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC รอติดตาม EP ต่อไปนะคะว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าแล้วเราจะได้ถ่ายรูปกันหรือเปล่านะคะต้องรอติดตามอีกทีนึงตอนนี้ก็ฝาก FC เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ